ในใครเหงาสองเท้าก็เข้ามาขอเบอร์ขอไลน์คุยได้ไม่ไม่ว่าอย่าชวนกินเหล้าจะเหงาไม่เล่นยาปล่อยจะไปตามเพลงให้คืนแค่เอาเพลงมา
เฮ้ย
โปรดิวเซอร์ล่ะคะว่ายังไงดี คิดว่ามิลลิเนี่ยควรจะอยู่กับโค้ชคนไหนดี
อยู่กับโค้ชคนไหนดี
พี่กอล์ฟ Fucking Hero
Fucking Hero Your boy ทีเจ
Your boy ที เจ
หรือว่า ทู พี คนไหนด
คนไหนดี
ี
ขอให้น้องไปอยู่กับ ทู พี ครับ
มิลลี่จะอยู่กับโค้ช ทู พี
Welcome. You're good.
ยินดีด้วย
Run like a clockwork แบบเข็มนาฬิกาหมุน so you can't stop us กู hustle เริ่มมาจากศูนย์อยากแค้นเธอเป็นน็อตในแรปสภาสูงสมัย เอ เอมีกล้าครับที่พบยังไม่สาบสูญเพราะกู hustle all night you wanna fight it's alright ระดับ on side ร้อนดังไฟไฟจะเอาหน่อย
ทีม ทู พี แซ่บๆแน่นอนค่ะ
ทู พี Southside
เอาละค่ะแรปเปอร์คนต่อไปนะคะ พร้อมที่จะมาอาละวาดแล้วถ้าพร้อมแล้วไปเจอกับเขากันเลย
มาเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมชื่อนายเพิ่มพูนมิตรประเสริฐพรครับชื่อเล่นชื่อเพิ่ม เอ เค เอ เพิ่มหยาบครับผม
เริ่มแรปประมาณป สี่ ป ห้าครับผมพี่ชายเปิดเพลงของพี่ๆไทเทเนียมให้ฟังครับผมก็หลังจากนั้นเราก็ชอบเราก็เลยฟังมาตลอดแล้วก็มาเริ่มเริ่มเขียน rhyme ประมาณม สาม ม สี่นะครับ อ่าตอนนี้ก็ปล่อยเพลงครับผมทำเพลงอยู่ใน YouTube ครับผมแล้วก็ปล่อยตาม แอปต่างๆเป็นจู๊กเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผม อยากที่ตัดสินใจมารายการนี้อยากพิสูจน์ตัวเองให้ที่บ้านเห็นด้วยครับแล้วก็มันเป็นความฝันเราด้วยว่าเราอยากมายืนตรงนี้แล้วเราให้พูดได้เต็มปากว่าเราเป็นศิลปินเราเป็นแรปเปอร์ ก็ ยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมมาพิสูจน์ตัวเองผมจะทำให้มันดีที่สุดครับ
แล้ววันนี้เอาเพลงอะไรมาฝากพวกเราคะ
อ่าข้าน้อยสมควรตายครับผม
ทำไมอ่ะ
อ่าอยากขอโทษแฟนนะครับไปนอกใจไปมีคนอื่นโกหกเขาอะไรเงี้ยครับ
นี่ไงคนนอกใจ คนเจ้าชู้
แล้วไม่ต้องชี้ชี้มาทางนี้เนี่ย
ไม่ดีเลยเนาะคนเจ้าชู้อ่ะ ใช่ไหมโต้ง
จะบ้าอะไรไปว่าทีเจอย่างนั้น
ก็เลยตั้งใจว่าทำเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อง้อแฟน
ครับผม
อืม
ก็เลยเลือกเพลงนี้มาโชว์ซะเลย
ใช่ครับผม
พร้อมเลยไหม
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงดังๆให้กับเพิ่มยา
ฉันไม่ได้อยากแล้วไม่อยากทำอย่างนี้ ผิดจริงๆก็พอรู้ตัวดี ก็ได้แต่โทษทีที่ฉันทำไป
ถ้าเกิดคุณฟังอยู่ผมอยากให้คุณรู้ไว้นะผมรักคุณมากที่สุดเลยนะที่รักคุณรู้ไหมแม้บางครั้งบางครั้งผมทำอะไรไม่ทันยังคิดทั้งที่ผมรู้ว่าคุณต้องกดสมองไม่คิดสักนิดและผมนอกใจคุณตั้งกี่ครั้งต่อกี่ครั้งทำคุณช้ำใจตั้งกี่หนต่อกี่หนไม่เคยมองไม่เคยสนคนที่อยู่ข้างกันผมสำนึกแล้วที่รักผมขอโอกาสอีกครั้งที่พลาดพลั้งผมขอโทษที่ผมหนีเที่ยวแต่บอกว่าน้องผมขอโทษทิ้งให้อยู่คนเดียวจนหน้างอผมขอโทษสิ่งที่ผมทำยังบ้าบอผมขอโทษไม่หวังให้คุณอภัยเพราะรู้เป็นความผิดผมถ้าอยากจะไปกันต่อผมขอโอกาสอีกหนถึงแม้จะคืนคมและมีความผิดติดหลังแต่ก็ลองจะผมสิผมจะไม่ทำให้ผิดหวัง that's right ทุกคนเอา ช่วยกันเอาเอา ถ้าคุณไม่สามารถจะเชื่อในตัวผู้ชายเร็วๆคนนี้ได้อีกต่อไปเพราะคุณกลัวได้โปรดช่วยหันมาก็อยากให้หันมองที่รักผมสัญญาช่วยให้โอกาสผมได้ปรับปรุงตัวเคยเกเรม sorry นะฮะนี่ผมจะมีแค่คุณและ shawty ว่า my darling จะไม่ปล่อยให้คุณรอไม่ปล่อยให้น้องคนเดียวกันน้องจะคอยบอกรักและจะหยุดที่คุณพอผมไม่เอาอีกแล้วอะไรที่ทำให้รักและบอกช้ำยอมรับว่าผมจะชูก็อยากให้คุณได้รู้เอาไว้จากนี้ต่อไปเสียหัวใจผู้ชายคนนี้ให้คุณคนเดียวเออไม่เกี่ยวที่เคยผ่านมาฉันไม่ตะกินตั้งที่มันผิดให้เป็นบทเล็กก็ย้ำเพื่อเตือนผมสัญญาผู้ชายคนนี้จะไม่ทำมันอีกอะ
ขอเสียงให้กับเพิ่มยา
ขอบคุณครับ
โหสุดอะ
ดูขนาดชายเลวมันยังกลับใจกดให้เลยเนี่ยดูดิ
ฟังฟังแล้วมันอินเหรออยากจะขอโทษอะไรอย่างงี้เหรอ
ครับ
พี่ขานครับ โชว์ของเพิ่มหยาบเมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง
แม่นยำครับ แล้วรามก็ดี ก็เป็นเพลงที่ขอโทษที่เรียกว่าใช้พลังเยอะจริงๆครับ ไม่ไม่รู้สาวจะให้อภัยหรือเปล่านะ <laughs> พูดตรงๆว่ามาพร้อมด้วยแล้วก็ acting เขาได้ท่าเขาได้อะไรเงี้ยไม่ไม่เขินเวทีเลยนะครับ ก็สองคนแยกกันแล้วกันครับ
ขอบคุณครับ
และเฮียโจ้ล่ะคะ
คือพยายามจะจับหาว่าตัวตนเขาเนี่ยมัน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 ถูกหล่อหลอมมาจากอะไรบ้าง เพราะเมื่อกี้เราจะเห็นแบบว่า Limp Bizkit นะ
เออ หมวกแดงด้วยหมวกแดงด้วย
ความเดือดมาถึงแล้วแบบมีการแรปแบบ เดือดเดือดกระจุยกระจายขนาดนี้เนี่ยแจ๋วมากก็คือคือด้วยด้วยคนที่มีความแข็งแรงในการเปล่งเสียงออกเสียงอยู่แล้วเนี่ยเมื่อกี้เลยสบายๆเลยเหลือแรงไว้กระโดดโลดเต้นเต็มที่แล้วไม่เหนื่อยนี่แหละครับคือ energy ที่แบบว่าน่าจะแบบว่าทำให้ทุกคนสนุกสนานเดือดดาลกับการดูได้เหยียบสองคนแล้วนะครับขอให้โชคดี
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โค้ชกอล์ฟล่ะคะ
ที่ผมกดให้คือไอเดือดเนี่ยเราเคยเห็นแต่อยู่ๆเขาร้องเพราะมากเลยอยู่ๆเพลงเอออยู่ๆแบบพลิกมา
แทรกออกมา
มันน่าจะมีอะไรที่เราอยากจะเข้าไปร่วมงานกับเขาแล้วเราจะไปดึงศักยภาพที่ว่าเขาทำอะไรเขาเล่นอะไรเขาฟังอะไรแล้วมาทำโชว์ด้วยกันเจ๋งๆสักโชว์หนึ่งมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
น่าสนใจน่าสนใจ อีกคนหนึ่งที่เหยียบให้กับเพิ่มหยาบเหมือนกันครับปูจานครับ
ประการแรกผมชอบ เอ เค เอ เขามากนะฮะเพิ่มเพิ่มหยาบนะฮะ
เพิ่มหยาบมันมาจากอะไร
อ่าเป็นชื่อของกลุ่มพี่ชายผมครับผม
ก็จะมีเพิ่ม
ครับผม
เพิ่มหยาบแล้วมีอะไร
เพิ่มหยาบภูมิหยาบบอมหยาบเยอะครับผม
ทุกคนหยาบเลย
มีมีคนชื่อคำไหม
คำ
แล้วถ้าเกิดว่าปู่ไปอยู่ครูนี้ เอ เค ปู่จะชื่ออะไร
จันหยาบ
เออมันดูน่ารักเลยอ่ะ
ดูเทศ
จันหยาบ
อีกประการหนึ่งในตอนนี้เขาเดือดขึ้นไปจัดๆเนี่ยอยู่ๆแม่งร้องเฉยเลย ร้องมาแล้วเพราะด้วยจริงๆแล้วมันดูย้อนแย้งนะแต่มันก็ไปด้วยกันได้แล้วมันดูแบบ smooth แล้วก็กลับมาเดือดอีก เหมือนเหมือนดึงอารมณ์เราอะดึงเข้าดึงออกจนรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจว่ะ
แล้วโปรดิวเซอร์ล่ะคะ คิดว่าเพิ่มหยาบควรจะอยู่กับโค้ชคนไหนระหว่างพี่กอล์ฟ Fucking Hero กับปู่จานลองใหม่
อยู่กับโค้ชคนไหนดี คนไหนดี Fucking Hero หรือว่าปู่จ๋าลองใหม่
ผมผม
Fucking Hero หรือปู่จาน คนไหนดี
ขอมอบให้กอล์ฟ Fucking Hero ครับ
ฮีโร่ เพิ่มหยาบจะอยู่ทีมโค้ช Fucking Hero
สระไอไม่มาลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอันนั้นมีเพียงตัวกับไม่ใจกับรามที่มันแสนอัศจรอหันยอยักษ์แล้วตามด้วยการันกูจะ
รอบหน้าเดือดกว่านี้แน่นอนครับ
F S E R O
เพราะอะไรครับโปรดิวเซอร์ทำไมถึงเลือกให้เพิ่มหยาบอยู่กับพี่กอล์ฟ Fucking Hero
เขามีพลังเยอะ แล้วก็น่าจะปลดปล่อยได้ดี เพราะว่าก๊อฟเนี่ยเป็นคนที่แรปแล้วมีพลังเยอะฮะ น่าจะช่วยกันได้ดีครับสำหรับผมนะ
ปู่ไม่ไม่มีพลังเหรอครับ
เอาพลังไปเล่น
นี่อเวนเจอร์นะฮะ
เอาพลังไปเล่นตลกมาแล้ว
สวย